ล่าสุดค่ะกองกำลังรัฐอิสลามหรือ ไอ เอส นะคะได้ตอบโต้การโจมตีของกองทัพอียิปต์ค่ะด้วยการจับคนอียิปต์ในลิเบียเป็นตัวประกันเพิ่มอีก สามสิบ ห้า คนนะคะ
Burned to death forty-five people in the western Iraqi town of Al-Baghdadi, the local police chief says.
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยัง ให้กองกำลัง ของ ไอเอส ที่รุก คืบนะคะแล้วก็ยึดครองพื้นที่ใน อิรักนั้น
Exactly who these people were and why they were killed is not clear, but Colonel Qasim al-Abadi said he believed some were members of the security forces.
จับคนไปเผาทั้ง เป็นอีกมากถึง สี่สิบห้าคนค่ะ คน อียิปต์ในลิเบียที่ ถูก ไอเอสกวาดจับไปนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นคนงานในไร่ปศุสัตว์นะคะซึ่งอยู่ ในพื้นที่ยึดครอง
Islamic State fighters captured much of the town,
ของ ไอเอส เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่า ตั้งแต่เกิด
nearing Al-Azad Air Base, last week.
เหตุ ประท้วงขึ้นมาในอียิปต์เมื่อหลายปีก่อนคนอียิปต์นั้นก็
Colonel Obadi said the compound that houses the families of security personnel and local officials was now under attack.
หลั่งไหลเข้าไปหางานทำไปค้า แรงงานใน ประเทศลิเบีย และเมื่อ ตอนนี้ไอเอสเข้าไปยึด
He pleaded for help from the government and the international community.
ครองพื้นที่ในลิเบีย มากขึ้นนะคะก็เลยส่งผลให้มีการจับ
The fighting and poor communications.
ตัวคนอียิปต์เนี่ยเป็นตัวประกันมากขึ้นค่ะ สำหรับล่าสุดนะคะที่
Iraq's powerful Shiite cleric Muqtada al-Sadr has put his militia on alert for the battle Islamic State militants for the city of Samarra, home to a Shiite mosque
ไอเอสจับคนลิเบีย ในคนอียิปต์ในลิเบียเป็นตัว ประกันนั้นมีทั้งสิ้น สามสิบ ห้าคนค่ะส่วนที่ เมืองอัลแบกดา ดีซึ่งอยู่ในภาคตะวันตก
whose destruction eight years ago plunged the country into sectarian war.
ของอิรักกลุ่ม ไอ เอส ก็โจมตีบริเวณที่ อยู่อาศัยของผู้คนนะคะชาว
Sadr's office said the announcement was a response to the exceptional conditions
อิรักซึ่งเชื่อกัน ว่าเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบ้าง รวมทั้งครอบครัวด้วย
imminent danger to the sacred city of Samarra.
จับคนเหล่านี้มาเผาทั้งเป็นมากถึง สี่สิบห้า คนค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ห่างจากฐานทัพอากาศของทหารนาวิกโยธินสหรัฐเนี่ยเพียงแค่ แปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกลุ่ม ไอ เอส ก็บุกเข้าไปโจมตีฐานทัพด้วยมือระเบิดฆ่าตัวตายเป็นจำนวนมากมาแล้วทางด้านประธานาธิบดีอับเดลฟาฟาซิซีของอียิปต์นะคะก็กล่าวหาว่าถ้าหากจะกล่าวนะคะว่าถ้าโลกต้องการจะขุดรากถอนโคน ไอ เอส ให้ถึงที่สุดแล้วแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่นานาประเทศจะต้องมาร่วมมือกันนะคะปราบปราม
Militants from Islamic State have burned to death forty-five.
ต่อสู้กับ ไอเอสให้ได้ค่ะ